เครดิตเพจผู้แปลเด็ดติดเกมแปลมังงะก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันได้เลยนะครับ เจ้าแว่นฮีมะผู้พิชิตเกมมรณะตอนที่ ยี่สิบสอง ถึงตอนที่ ยี่สิบหก โอเคก็ถ้าคลิปนี้นะผมพากย์ไม่ดีพูดติดขัดตรงไหนหรือพูดไม่ชัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อาใครปกป้องหัวหัวดีๆล่ะ นายได้คำตอบแล้วงั้นเหรอ ใช่แล้ว ฮึเคลื่อนไหวได้ดีนี่ แต่มันก็แค่นั้นแหละ เอานี่ไปกินซะ ดูเหมือนว่านายจะไม่ได้เรียนรู้เลยนะ ดังนั้น ดังนั้นอะไรของนาย อะไรนะ เขาเล็งแบบนี้ไว้แต่แรกแล้วงั้นเหรอ ยอก ฉันประเมินนายต่ำไปจริงๆ แต่นายจะตามความเร็วของฉันทันหรือเปล่า ฉันต้องสงบไว้เรื่องความเร็วฉันไม่แพ้ใครแน่ ฮึเสร็จฉันละ ทำไมจู่ๆมันก็เร็วขึ้นล่ะมันเป็นเรื่องฟลุกงั้นเหรอ แล้วแบบนี้ล่ะนายจะตามทันหรือเปล่า ตามทันงั้นเหรอฉันสลัดเขาไม่หลุดเลย ตอนแรกเด็กคนนี้ยังมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของฉันเลยแต่ตอนนี้ การพัฒนาที่รวดเร็วและศักยภาพสุดอัศจรรย์เขาคือคนที่ฉันตามหามานานจริงๆน่าสนใจฉันไม่ได้เจอคนที่ตามความเร็วฉันทันมานานแล้ว ไอ้หนูพวกเรามาสนุกกันเถอะ นั่นแหละที่ฉันจะพูด ยอก อาใครนายรีบไปช่วยฮีมะเร็ว ถึงฉันจะไปฉันก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอก ฮีมะมันแข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เขาแข็งแกร่งมากกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก อย่าขยับล่ะหอกของฉันมันยิ่งคุมยากๆอยู่ด้วย ฮีมะนายรีบๆฆ่าไอ้เวรนี่เลย รอก่อน นายจะทำอะไรนะ ถ้าเราฆ่าไอเวนนี่ เราก็จะได้การ์ดอาวุธที่ถูกปลุกมาแล้วนะ มันมีประโยชน์มากๆเลยนะ อีกอย่าง เกมนี้มันเป็นเกมแห่งความตายนะ ถ้านายไม่ทำ ฉันจะทำเอง ฉันรู้วิธีปลุกพลังนะ ถ้าพวกนายฆ่าฉัน ฉันจะช่วยพวกนายได้ยังไง ปลุกอาวุธ นายรู้จริงๆเหรอ ในเวลาแบบนี้ ฉันยังจะกล้าโกหกนายอีกเหรอ ฮีมะ ไอเวนนี่มันเป็นคนของซูอย่างนะ มันจะมาช่วยพวกเราทำมะเขืออะไร นี่มันเหมือนมีลมหายใจลึกลับ ออร่านี้มันอะไรกัน กลิ่นอันหอมหวาน ฉันคิดว่ามังกรตัวนี้เป็นแค่ภาพลวงตาซะอีก ไอ้หนู ฉันไม่อยากเป็นแค่อาวุธง่อยๆนะ นายต้องรีบปลุกอาวุธให้เร็วที่สุด ไม่ห่วงเรื่องการโดนทรยศให้มาก ได้เลย ครั้งนี้ฉันจะเชื่อนาย แต่ถ้านายกล้าโกหกฉัน นี่มันมังกรงั้นเหรอ หรือว่าเป็นแค่ภาพลวงตากัน ไม่ใช่ แม้ว่าจะแค่แป๊บเดียว แต่ฉันไม่ได้เข้าใจผิดแน่นอน ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ฉันตามหาจริงๆ ฉันพูดหลายครั้งแล้วนะ ว่านายห้ามนำหมาจรจัดมาที่บ้าน โยนมันออกไปซะ แต่พวกมันน่าสงสารออกครับ เอ๋งเอ๋งพ่อครับ หุบปากซะ ในฐานะที่นายเป็นลูกของตระกูลซู นายจะไม่มีส่วนร่วมกับธุรกิจได้ยังไง ถ้านายยังทำตัวอ่อนแออยู่แบบนี้ เอ๋ง อะ โอ้ย นายได้ยินไหมว่าฉันพูดว่าอะไร นายเข้าใจไหม เฮ้อผมเข้าใจแล้วครับ เลียงซิง อบรมวินัยให้มันซะ ฉันยังมีเรื่องอื่นที่ต้องทำอีก ดังนั้นฉันไม่ว่างมาสอนมันหรอก โอ้ย คุณจะตีผมไหมครับ ผมคอยดูนายน้อยเติบโตมาตลอด ผมจะทำอย่างนั้นได้ยังไงครับ นายน้อย สักวันหนึ่ง ผมจะช่วยคุณกำจัดมันทั้งหมดเองนายไหวพริบดีนี่ ฉันเรียนรู้มาจากความผิดพลาดของฉัน ในเกมแบบนี้ ถ้านายไม่ค่อยระวังตัว นายจะ ฉันเองก็ยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อคนที่นายชอบงั้นเหรอ ถึงฉันจะอธิบายนายไป นายก็ไม่เข้าใจหรอก อย่ามาทำตัวเป็นมิตรกับฉันดีกว่า ฉันแค่ถูกใจนายเฉยๆ ฉันเองก็มีใครบางคนที่ฉันอยากปกป้องอยู่ นอกจากนี้นี่คือโอกาสเดียวของฉัน ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นและพิสูจน์ตัวเอง แม้ว่าฉันจะเกลียดเกมนี้ก็ตาม ฉันเป็นคนที่ขี้อายและขี้ขลาดมากๆ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันเห็นศพครั้งแรก ฉันกลัวตายเอามากๆ แต่แล้ว ฉันก็เจอความแข็งแกร่งใหม่ในตัวฉัน นั่นจึงทำให้ฉันมีความกล้าแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน พลังเพื่อปกป้อง ฉันเข้าใจ ความแข็งแกร่งคือสิ่งที่ฉันไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน นายไม่เข้าใจหรอก ไม่เข้าใจงั้นเหรอ ฉันเองก็อยากรู้ว่าความแข็งแกร่งในตัวของนายมันคืออะไร นายคิดจะทำอะไรนะ ไม่ว่าจะลอบโจมตีหรือว่าอย่างอื่น ฉันก็ไม่กลัวนายหรอกนะ ไอเด็กนี่มันคิดอะไรของมันวะ ไม่ใช่ว่านายบอกว่าอย่าแข็งแกร่งขึ้นงั้นเหรอ นี่ก็แค่การทดสอบความสามารถของนายเอง ตามที่คิดไว้เลย เหลี่ยงซิง นายสังเกตเห็นถึงการมีอยู่ของฉัน ฉันสามารถจับกลิ่นของขยะได้ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ตาม ยาหยอน อย่าพูดแบบนั้นสิ ฉันรู้สึกเสียใจนะ ที่ได้มาเป็นพยานให้การทรยศของนาย ฉันรู้สึกเสียใจจนอยากหัวเราะเลย แค่คิดว่าฉันจะได้ฆ่านาย ฉันก็ตื่นเต้นแล้ว นั่นมันอะไรกัน พวกเราดันมาเจอตัวปัญหาอีก บ้าเอ้ย ไอ้นี่มันอะไรกัน ชิ ดันประมาทซะได้ ไม่มีประโยชน์หรอก คืนนี้แหละ นายจะต้องตาย นายไม่สามารถหนีจากการมัดของฉันได้หรอก อึก ฉันหายใจไม่ออก ฮีมะ ฮึในที่สุดฉันก็ได้ตัวนาย ให้ฉันดูหน่อยสิว่านายมีอะไรดี ดูเหมือนอาจารย์ซูหยางจะสนใจนายมากด้วย เฮ้ย ไอ้หนู ตื่นสิ บ้าเอ้ย นายกล้าผลักฉันออกงั้นเหรอ ยกโทษให้ไม่ได้ ถ้าเขาอยู่ในที่มืด เขาจะแข็งแกร่งมาก แต่เด็กคนนี้ยังมีอย่างอื่นอยู่อีก เขาสามารถใช้พลังมากมายขนาดนี้ได้ ทั้งๆที่หมดสติอยู่ บ้าเอ้ย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป พื้นคงทนไม่ไหวแน่ ไปตายซะ ฉันจะต้องไม่ปล่อยให้เด็กคนนี้เป็นอะไรไปเด็ดขาด เขาคือความหวังเดียวของฉัน นี่คือทั้งหมดที่ฉันทำได้แล้ว ก็ตัดจบละครไทยไว้นะตรงนี้กันเลยนะครับผมนะ โอเคก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
I know that you know that I give up my time to be with you, and I know that this love will fade.